รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับพกพาลำโพงในตัวนะครับ ยี่ห้อ Sony Model CFS-E2TV นะครับ เป็นระบบ Stereo นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้ใช้ไฟ ดี ซี ได้ หูหิ้วพับได้นะครับล้างถ่านสะอาดนะครับ ผมลองถ่านให้แล้วใช้ถ่าน สี่ ก้อนเลข serial ยังอยู่นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สี่ ก้อนใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ผมจะ test โดยไฟ ดี ซี ให้นะครับนะครับ ตัวนี้ใช้งานเต็มระบบหูหิ้วเสาวิทยุสภาพดีนะแจ้งตำหนิที่เดียวนะครับ ก็คือเข็มเมกะเบสตรงนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งไม่มีผลนะครับ เพราะว่าเราเปิดไว้ที่เมกะเบสได้เลยนะครับ หรือมือขยับได้นะ เปิดไว้ที่เมกะเบสด้านขวาสุดก็คือให้เบสสูงสุดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไมค์ฝั่งนี้จะเป็น volume นะครับ volume ขึ้นลงนะครับ พวกนี้เป็นฟังก์ชันเทป อันนี้เลือกฟังก์ชันวิทยุนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียบไฟ ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ เสียบหูฟังเป็นระบบ Stereo นะครับ หูฟังเสียบออกปกติ ดี ซี หก โวลต์นะครับ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวทดสอบระบบ เอ เอ็ม ก่อนเลยนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ นับจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะสำหรับ เอฟ เอ็ม หนึ่งสองสาม Channel อันนี้ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอันที่สอง ถ้าจะฟัง เอฟ เอ็ม นี่ต้องมีคำว่า เอฟ เอ็ม แล้วก็ ที วี นะ ที วี เฉยๆจะไม่มีคลื่นนะ เป็นของญี่ปุ่นเขานะครับ
เป็นคุณภาพนะ
ส สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ
ก็คือไปกับเราอ่ะเราไม่ได้พาไปงานเล็กๆที่แบบไม่มีใครรู้จักไปวัดดวงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
นะเราอยากพาพวกเราไป ผู้ประกอบการไปประสบความสำเร็จ
เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะสินค้ามือสองนะครับ
นะจะได้จะได้ไปเปิดอย่างที่เต็มที่ ครับ
งดดำหน้านะครับ
โอเคค่ะนะคะ ก็ฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะถ้าหากว่าสนใจ
ใช้งานได้เต็มระบบครับนะครับ ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับ
อย่างไรนะคะที่จะไปแสดงสินค้าหรือว่าไปเผย
เลื่อนมาซ้ายสุดนะ ตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะเป็นเทป กอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ
ฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าสนใจ
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
อย่างไรนะคะ ที่จะไป
เดี๋ยวผมจะกอให้ดูนี่กอซ้ายนะครับ กอขวาได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ
今日は
ตัวเล็กแต่เสียงดีนะครับ พกพาสะดวก ตัวแค่นี้เองนะครับ
五日
ใช้ไฟได้นะ ไฟ ดี ซี ได้ ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านสี่ก้อน สอง เอ นะครับ
明日はこの子のねんころろ宮参りねんころろねんころろ。
มีปุ่มปรับความเร็ว speed มอเตอร์นะด้านหลังนะครับ แล้วก็มีระบบ ไอ เอส เอส นะครับตัวนี้นะฮะ
宮へ参った時なんという。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ